คู่ที่สอง แป๊บนึงแป๊บนึง โคตรยากเลย เป็นทางด้าน เอฟ เอ ครับเจอกับ Hunter ครับ เอฟ เอ เอ้า แล้วโดน เอฟ เอ สวนครับ เอฟ เอ มีโฟอาร์มมดหมวยมดหมวยฟ็อกซี่แล้วก็เชฟไม่กินผักครับ เอ้าแล้วปาดมาโอ้โคตรเจ๋ง ส่วนทางด้าน Hunter ครับผมมีฟาเรสแล้วก็ ฟาฟาฟาฮัตแล้วก็ต้นยาแล้วก็ลิฟครับ เฮ้ยง่วงว่ะ ไม่รู้ตาลายด้วยรู้สึกมึนแล้วเนี่ยมึนหัวแล้ว มึนจัดเอาแล้วเรียบร้อยเอฟเอนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ เอาเรื่องเกิด เอฟ เอ นำไปแล้ว มดหมวยครับสองคิว ด้าน เอช ที หรือ Hunter ยังไม่ได้คิวนะฮะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะสองทุ่มสิบห้านาที คลิปลงน่าจะสองทุ่ม ห้าสิบ ไม่ถ้า เอฟ เอ เล่นเร็วดีเลยจัดดีจัดอะอุ้ยโดนส่วนว่ะ โฟอาร์มดันแล้วเปล่าแล้วระเบิดมีน็อกแน่นอน ปุ่มเรียบร้อยน็อกหนึ่ง โฟอาร์มะโถมเลย น็อกได้แล้วเปล่าเอ้าแล้ววอแตกกับจังหวะนี้เห็นตัวขวาแล้วปาดไปครับ เอฟ เอ สองศูนย์แล้วครับ ฮันเตอร์ว่าไงดี ยังไม่ได้คิวนะฮะ อุ้ย หัวแตก หัวแตก เอ้าแล้วมดมวยก็ไปโดนฟาฮัดเก็บคิวไปได้ครับหนึ่งศูนย์ครับ ได้มาหนึ่งคิวผมคิวแรกของฮันเตอร์ ผม เห็นนั่นน่ะเอ้โดน เอ ดับเบิลยู นี่ ฟาเรสโดน เอ ดับเบิลยู ของ ของใครของเชฟครับ และฟ็อกซี่ดันเข้ามาและปาดไปโอ้ เอา โดนน็อกสองครับเหลือฟาฮัดคนสุดท้ายแล้วเจอกับโฟอาร์มโฟอาร์มน็อกดาวน์ไปครับฟาฮัด สามศพทันแล้วเปล่าสามศพได้ด้วยประเด็นแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นทางด้านเชฟ ที่มาซ้อนทันครับสามศูนย์ สามศูนย์ อุ้ย โฟอาร์มน็อกฟ็อกซี่ยิงได้ อุ้ยฟ็อกซี่เอาเรื่อง อุ้ย ทำไปได้ ทำไปได้ โอ้ ทำไปได้ ฟ็อกซี่เก็บสามแล้วนะ ฟ็อกซี่เก็บสองเอ้ยฟ็อกซี่เก็บสอง เอ้ยเก็บสามเลยเอ้ย โอ้โห หมดตีนั้น ฟ็อกซี่เก็บสี่ว่ะ โอ้เอาเรื่องเกิน เอาเรื่องเกิน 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 ง่วงนอนจัดอ่ะ มึนหัวแล้ววันนี้ ปวดหัวปวดหัว แต่ก็ต้องพากจนถึงคู่สุดท้ายแหละ อืม อันนี้ก็เพิ่งคู่ซองเองนี่ โอ้ยเจอเจอฟ็อกซี่แน่เลย ตัวนี้ตัวนี้เจอแน่นอนนะฟ็อกซี่ครับ บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โดนระเบิดครับ โอ้เหลือคนเดียว โอ้ยเบกยิงฟ็อกซี่ได้นะยิงได้ดิ เจอกับโฟอาร์มฮะฟ็อกซี่อาร์ม ฟ็อกซี่อาร์มอ่ะ อุ้ยเจาะว่ะนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป้งโอ้ไม่ทันฟ็อกซี่ลาดว่ะ หรือโฟอาร์มมาเกมเมื่อกี้ นี่เป็นเป็นฟ็อกซี่นะเกมอะ โอ้ปวดท้องปวดหัวหมดเลย เอาเรื่องเกิน อุ้ยโดนเจ็บเจ็บ โอ้แล้วโดนเลยครับเอ้าแต่เชฟเชฟไม่กินผักก็โดนโดยได้เด้อ หมดหมวยซ้ำเลยครับโอ้ยแล้วมีตัวสะกิดครับโอ้ย โคตรจัด ฟ็อกซี่สิบคิวครับ สิบคิวครับตอนนี้ damage ด้วย สองพันหกว่ะ ทางด้านฮันเตอร์ครับว่าไงดี ฮันเตอร์ครับ damage เก้าเอ้ย พันพันสี่นะฮะ ห่างกันเลย โอ้เจ็บจัด โอ้น็อกสอง โอ้โอ้โอ้ นี่สกาไททันด้วย เอ้า เหลือคนสุดท้ายเฉยโอ้โห แล้วจบเกมนะครับผม เป็นทางด้าน เอฟ เอ ที่เอาชนะไป เจ็ดศูนย์นะ